โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคอนด้าชาวพีบีชาวพอยแบงค์ชาวไลซิตี้ด้วยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ คือวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกม Among Us กันเช่นเดิมนะครับ ทุกคนวันนี้นะครับทุกคนมีคนเล่นเยอะหน่อยนะครับ ก็คือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยจะมาเล่นกันแบบมีหลักการนะครับ ไม่ปั่นมั่วนะครับ แบบว่ามีหลักการนิดนึงนะครับโอเคครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยนะครับ ทุกคน เอาปิดไมค์นะ
See you soon.
โอเคมา คือมึงต้องการใช่ไหมไอ้ตามึงคือมึงต้องการใช่ไหม มันอยู่ไหนกันวะผมไม่รีบฆ่านะครับ ทุกคน
Good night.
ถ้าผมรีบฆ่าเนี่ยมันจะไม่ค่อยสนุกนะครับ เราต้องเล่นแบบให้มันเนียนที่สุด ผมจะไม่ฆ่าเลย เอ้ยต้องฆ่ามั่งแหละ แต่ว่าอาจจะเล่นให้เนียนที่สุดนะครับ ทุกคน ผมไม่เห็นเจอเดินใครเดินกันอยู่เลยเนี่ย เราไปกด report เล่นๆไหมทุกคน แล้วก็ปั่น หรือว่าเราไม่ปั่น เดี๋ยวผมว่าต้องปั่นน่ะแหละ
โอ้โอ
โอ้ my god
การเป็น
ไม่
อะไร
อ่ะ
ไม่ฟังกูเห็นเลขหนึ่งอ่ะกูไม่รู้ว่าใครนะเลขหนึ่งเดินไปเดินมาอยู่ แต่ว่าอันนี้ไม่อันนี้แค่มาบอกเฉยๆก็ยังไม่ต้องโหวตก็ได้ แต่กูเห็นว่ามันเดินไม่ทำงานอะไรเลย
กูเห็นสีม่วงนะ
ทำไมมึงเป็นอะไรกับไอ้หลุยเนี่ย
ฟัง
อ่ะ
เออพี่ตัวสีเหลืองอ่ะ
ไม่กูอยู่ไก่นัดมึงกูอยู่ไก่นัดครับกูอยู่ห้องแอดมินครับทำไมหรอ
ผมอยู่กับพี่มาลี
ผมแอคหน้ากล้องอยู่ ผมแอคหน้ากล้องอยู่ไม่ได้ทำอะไร
กูอยู่ห้องแอดมินครับ
ผมอยู่กับพี่มาลีอ่ะ
โอเค เอางี้ถามเอางี้ไอ้บิ๊กเห็นใครไหม
เห็นไอ้มาลีอ่ะ
ผมเห็นพี่มาลีมุดท่อ
อย่าตอแหลมันปั่นละ
เห็นไหมเดินย่ำท่อเลยผมเห็นอ่ะ
อันนี้น่าจะมั่วกันมา อันนี้น่าจะมั่วมา กดแล้วกดแล้ว
ผมไม่รู้
ไม่ skip โหวต skip โหวต
กูอยู่แต่กูอยู่ไก่นัดแล้วกูมีเห็นไอ้เหลืองเข้ามา
พี่กำลังจู้กับผมอยู่ผมไม่รู้จะ
เออ
โอเคโอเค skip โหวตอันนี้กูแค่สงสัยกูแค่สงสัยนะกูแค่สงสัยว่าเลขหนึ่งอ่ะ
หลุยนะ
โอ้ยตาเล่นดีๆตาไอ้หลุยมันยังไม่ทำอะไรเลย ถ้ามึงจะสงสัยหลุยอ่ะอันนั้นอ่ะคือมึงต้องมีเหตุผลเว้ยแต่กูสงสัยเลขหนึ่งอ่ะเลขหนึ่ง skip โหวตนัด skip โหวต
ผมกด skip เละ
ผมทำที่มันหมุนอยู่อ่ะ
โอเคโอเคถ้าแต่ว่าพี่เห็นเองเดินไปเดินมาไง เองไม่ทำอะไรเลย
ไอ้ที่มันหมุนหมุนๆแล้วมันกดตรงไอ้นั่นอ่ะ
โอเค
มันทำ quest เดียวกันกับกูได้ไงวะ
quest เดียวเฮียกูยังไม่ได้ไปทำกับมึงเลยเฮีย
ทำไอ้ทำอีกอันนึงแล้วพี่เดินแป๊บเข้ามาแป๊บเดียว
เฮ้ยปิดพัดลมก่อน
ปิดไมค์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 
ทีมคันกูยังไม่ได้เข้าไปห้องนั้นเลยควาย
ปิดไมค์นะปิดไมค์นะ มาครับเราเนียนสุดแล้วครับทุกคนตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเก็บมารีไว้ปั่นนะครับทุกคนเอาให้มันแบบหัวล้านหัวร้องหัวล้านเลยอะ โอเคหายแล้ว โอเค โอ้ยเกือบลุกเกือบขึ้นแล้วผมเกือบขึ้นแล้ว
ผมมั่นใจได้เลย
กูอยู่กับไอ้นั่นไอ้เด็กดีอ่ะกูอยู่กับไอ้เด็กดี
แล้วยังไงต่อ
เทพครับ
อยู่ไกลเหลืองอะผมอยู่ไกลเหลืองเมื่อกี้
มาลีไปไหน
อยู่ห้องแอดมินกูอยู่ห้องแอดมินกูรูดบัตรไม่ผ่าน
ไม่พี่มาลีไม่ได้อยู่พี่มาลีไม่ได้อยู่
มาลีนะ
มาลีไม่ได้อยู่นี่
มาลีอยู่ไหนครับ
กูอยู่แอดมินกูอยู่ห้องแอดมิน
แอดมินอะไรไม่มี
กูอยู่ห้องแอดมินครับ
ไม่มี
เออใช่
แปลกๆนะ
มาลีไม่กูไม่เจอมาลีใน map เลยแม้แต่คนเดียวนะแม้แต่ตาเดียวพูดผิด
ใช่ใช่ใช่วนกูรอเล่นรอบหน้า
ส่วนหนึ่งอ่ะพี่มาลีชอบใส่ร้ายหลุย
เออ
รู้
ว่าใช่
กูว่าเป็นไปได้นะเพราะว่ามาลีใส่ร้ายแต่หลุยคิงพูดถูกไหมมาลีอ่ะ
ไม่ได้ทางทฤษฎีสูง
หมดเลยพี่คิง
เออ
หรือว่าจะ skip โหวตก่อนเพราะว่ายังไม่เห็น
เอาผมกด
ไม่ทันแล้ว
กดไปแล้วอ่ะ
โอ้โห
มาเลยกดมา
จากห้องแอดมินไปผมยังไม่เห็นพี่เลย
เออ
ถ้าผมเดินจริงผมต้องเห็นพี่ตามหลังมา
เอามีใครกดมาลีไปยังเนี่ยสับ
แล้ว
กดแล้ว
ผมกดไปแล้ว
โอ้โหเต็มกราฟ กูว่ามาลีเป็นกูคิดว่านะมาลีมึงว่าไงบ้าง
อยู่กับเด็กดีอะเมื่อกี้
มาลีมึงคิดว่ามึงเป็นไหม
ไม่กูว่าไอ้สีเหลืองก็เป็นมึงเชื่อกูเหอะถ้ากูตายนะถ้ากู
ไอ้สีเหลืองนี่คือใคร
ผม
โอ้เต็มกราบ
โอ้โห
เพราะมันชอบเดินตามผมอะ
ไอ้สีเหลืองใช่ไหมก็เดี๋ยวตามติดเอ้ยเราต้องเดินสองคนอะโอเคแค่นี้แหละโอเคปิดไมค์
ว่าสีเหลืองใช่เหรอ
ปิดไมค์ปิดไมค์
ว่าใช่วะเมื่อกี้มันมุดท่อมาปะวะ
พี่คิงเปล่าวะมีคนสงสัยผมว่ะ
เดินไปเดินมาไม่ทำภารกิจเลย
โอเคเราต้องเดินแบบต้องต่อยนะครับทุกคน ผมว่าผมน่าจะชนะนะครับทุกคนน่าจะชนะโอกาสชนะสูงมาก เพราะว่ามีแต่พวกควายๆผมปิดออกซิเจนละ พวกมันต้องมาหาออกซิเจนกันนะครับทุกคนมันไปไหนกันเนี่ยมันไม่มาปิดออกซิเจนกันวะถ้าพวกมึงไม่ปิดออกซิเจนพวกมึงแพ้นะโอเคปิดแล้วหนึ่ง ควยสีเหลืองฆ่าต่อหน้าต่อตากูเลย สีเหลืองฆ่าต่อหน้าต่อตากูเลย
กูไปรูดบัตรกูก็นึกว่ากูมันรูดได้ที่ไหนได้
ควยสีเหลืองฆ่าต่อหน้าต่อตากูเลย
ผมอยู่กับพี่นะผมเห็นพี่คิงฆ่าผมเอ้ยฆ่านั่นนะ
ไอ้สีเหลืองฆ่าต่อหน้าต่อตากูเลยกูพูดแค่นี้แหละ
ตอนแรกแล้วพี่น้าก็ตายอะเอาไง
ควยเหอะสีเหลืองมึงแบบมึงฆ่าแบบต่อหน้าต่อตากูเลยอะนะ
กดดิ
เอาเลยเอาเลยวนผมเลย
ไอ้เหี้ยถ้ามึงแบบมึงสุดเกินอะกูพูดจริง
ๆว่าพี่คิงเป็นแล้ว
ผมก็อยู่กับพี่
ไม่แต่เอ้ากู
พี่คิงหมดเลยพี่
กูเป็นคนโหวตนั่นเนี่ยถ้าฆ่ามันโหวตได้หรอ เอออันนี้กูไม่รู้
เลยพี่ก็
เออมึงก็คิดเอาเองอะกูว่าสีเหลืองฆ่าต่อหน้าต่อตากูเลยไอ้เหี้ย
ผมบั๊กว่ะ
ผมบั๊ก
ไม่รู้มันเป็นอะไรไม่รู้เนี่ยมันโหวตไม่ได้พี่
โอเคมึงไม่อยากออกกูรู้ โอ้โหโคตรนานอย่างเงี้ย
เขาหัวงู
<laughs> มันด่าผมนะครับทุกคน
เห็นไหมดู เห็นไหม
กูว่าแล้วใครกูรู้แล้วใคร
มันโหวตผมแน่
เออกระโดด
เอ้ยกูปิดไมค์แล้วกูปิดไมค์แล้ว
See you soon.
ผมฆ่าแค่ตัวเดียวผมก็ชนะแล้วอะครับ ผมฆ่าแค่ตัวเดียว <laughs> ไม่ต้องวิ่งตักไต่ตักไต่
ผีตัวนี้มันไล่กา
นั่นไง
สวย ลุยแล้ว
เต็มกราฟเต็มกราฟ
กราฟ
ตัวนี้มันตอแหลเก่ง
โอ้โหไม่ได้
ก็โหวตตัวเองด้วยอ่ะ
ขนาดฆ่าต่อหน้ายังตอแหลได้
เต็มกราฟ
เลยว่ะ
เต็มกราฟ
เฮีย
โอเค ผมเป็นผีกับหลุยด้วยโอเคผมได้เป็นผีอีกแล้ว มันแน่นอนนะครับทุกคน แค่คิดก็หาแล้ว โอเครอบนี้วิ่งไวนะครับผมปรับวิ่งไวเป็นโอเคเจอเด็กเทพ เราฆ่าไปหนึ่งนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปกดวิ่งไป report ดีกว่า
เฮ้ยเมื่อกี้พี่มารีเดินไปทางรู้วิธีรูดบัตรแล้ว
ห้อง security
อะไรครับกูอยู่ไอ้นัทครับเมื่อกี้ครับ
ห้อง security
ห้อง security แต่กูไม่เห็นศพนะกูไม่เห็นศพเมื่อกี้เนี้ย
กูก็ไม่เห็นศพ
เพราะว่ากูอยู่ขวามือห้อง security มันอยู่ซ้ายใช่ไหม
กูอยู่กับไอ้นัทครับข้างล่าง
เออ
อ่า
ปรับ10 วิเลยเหรอ ไอ้ skip โหวต
เอาไง
อยู่
skip
ไม่อันนี้แค่พูดไม่ใช่เหรอ
skip
แค่ถามไม่ใช่
skip ก่อนก็ skip
skip
อ่ะ skip อ่ะโอเค
ตาเป็นไม้ยาวเลยพี่ตา
กูไหว้ตับเอ้ย
อะไรครับ อ้าวถ้าว่าผมก็โหวตกันเลย
โอเคเดี๋ยวผมจะทำเป็นทำ quest ไปก่อนนะครับทุกคนเอาให้เนียนก่อน12 วิ12 วิ ค่าปุบมุดท่อค่าปุบมุดท่อ ไอ้บอสอยู่นี่ ควยเหอะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยฟิงเกอร์อีกแล้วนะมึง ฟิงเกอร์
โหลครับ
อะไรครับผมทำ quest อยู่ครับพี่
ฟิงเกอร์
quest อยู่ครับ
ต่อหน้าต่อตาเลยนะฟิงเกอร์ ฟิงเกอร์
ต่อหน้าต่อตา
เมื่อกี้ผมทำ quest อยู่
ผมอยู่
ดีๆเอาดี
ผมไม่ทันไรเหี้ยกูไม่รู้ว่ะนี่กูมั่วนะกูมั่วเหมือนกันกูมั่วเหมือนกันมันไวไปมันไวไปรีบโหวตเลยรีบโหวตเลยเร็วๆมันไวไปกูปากพลาด
ๆเหมือนกูใครคิดเหมือนกู ใครคิดเหมือนกู
ไม่ฟิงเกอร์ก็ไอ้ใครไว้ตัวสีนั้นน่ะ
นะ ใครคิดเหมือนกูนะ
อ้าวถ้าเป็น
เห็นไหมไม่ใช่ผม
ถ้าเป็นกูก็โหวตไม่ฟังกูนะถ้าเป็นกูก็โหวตเลย เป็นอะไร
กูเห็นไอ้คิงเดินไม่ทำอะไรเลย
ใครไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
เดินเนียน
ไม่กูทำอยู่นะกูทำอยู่เอาดิกูทำอยู่
เดินเนียนจัดเลย
เป็นอะไรเป็นอะไรอย่าคุยดิ
เดี๋ยวกูขอก่อนแล้วกัน
ได้
ฝากสารต่อด้วย
ได้กูฆ่ามึงเลยแล้วกัน ถ้ามึงอยากกูให้กูฝากสารต่อเดี๋ยวกูฆ่ามึงเลยแล้วกันไอ้เหี้ย ผมจะไล่ค่ายตาเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวปิดออกซิเจนก่อน เดี๋ยวผมทำไปปิดออกซิเจนก่อนนะครับทุกคน ไอ้ตาอยู่ไหนเนี่ย นี่มาลี
กูบอกแล้วกูบอกแล้ว ไอ้เหี้ย
ไม่มีใครทำ quest เลยอ่ะ
Easy boy easy boy
บอย
บอกอะไร บอกอะไรมึงบอกอะไรวะ
ไม่เดินทำ quest เลยไอ้คิงไม่เดินทำ quest เลยเมื่อกี้
ก็มันมีมันเป็นผีมันไม่มี quest ให้ทำไอ้เวร
อ๋อก็ถามดูว่าทำไมเพื่อนไม่ทำ quest
ถ้ามีให้ทำก็จะทำอยู่ ไอ้คิงเป็นผีสองรอบชนะสองรอบแล้วว่ะ
เป็นไง5-2ชนะเฉย
ชนะเฉยว่ะ
ไหนเนี่ย
โอ้โหมึงด่าใครเนี่ย
ไม่ได้ด่าพี่
ไอ้หลุยมึงคิดว่าใครตอแหลสุดในนี้
ไอ้ฟิกเกอร์มึงคิดว่าใครตอแหลสุด
เอาดิฟิกเกอร์ใครอยู่กับมึงบ่อยนะ
เงียบ
เงียบ
ถ้ามันจะตอแหลก็ได้หมดแหละ
โอเคตอนนี้ ให้ผมจับจุดเล็กๆน้อยๆไหม มาลีน่าจะเป็นผีนะครับตอนนี้เพราะว่าพอมาปุ๊บมาลีไม่เคยพูดคำว่าเงียบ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 เพราะว่าการที่เราเนี่ยได้เป็นผีเนี่ยมันจะอยากเล่นขึ้นมาเว้ยทุกคนผมคิดว่ามาลีเป็นผีนะตอนนี้ผมคิดว่าเฉยๆนะโอเค
Welcome back.
เจอตรงไหน
โอ้โหจ่าตาเลย
คาตาเลย
มาลี
ใช่กูคิดว่ามาลีกูคิดว่ามาลีเหมือนกัน
ไอ้บิ๊กเลย
กูคิดว่ามาลี
อย่าเหลี่ยมกูทำ quest อยู่ครับขวามือ
ไม่กูคิดว่ามาลีกูคิดว่ามาลีกูคิดว่ามาลี 100%
ว่าไอ้บิ๊กอย่า
100% มาลี 100% กูพูดจริงๆกูพูดจริงๆกูว่ามาลี
ๆลองดูว่าไอ้บิ๊กอย่าปั่น ถ้ากูตายสารต่อไอ้บิ๊กต่อด้วยนะ
พี่มาลีพี่มาลีผมเห็น
โอ้โหเต็มกราฟเลย กูว่าสารต่อด้วยนะ
ไม่ใช่
เป็น
เอาละ
ไอ้บิ๊กโหวตไอ้บิ๊กเลย
ชิบหายแล้วกูไอ้สัตว์วิเคราะห์ซะดีเลยเฮียที่ไหนได้ไม่ใช่ไอ้เวร
พูดแล้วพี่
เหี้ย แต่ไม่เป็นไร ได้มาลีออกไปแล้ว ก็น่าจะเป็นไอ้บิ๊กแล้วแหละ โอเค โอเคกูขอสานต่อให้มาลีเว้ยคือไอ้บิ๊ก
ฟิงเกอร์
ฮะ
พี่ฟิงเกอร์
อะไรอ่ะผมยังไม่ทำเลยอ่ะ
ผมดูกล้องวงจรปิดอยู่ครั้งที่แล้วอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
ที่เขาฆ่าในห้องไหนสักห้องอ่ะแล้วเขาไม่กด
ผมตาฝาดผมมองเป็นสีน้ำเงิน
พี่บิ๊ก
สีเขียว
พี่บิ๊กหรือเปล่า
ลองโหวตสีเขียวเชื่อผม
ไปนะไปนรกซะบอกเลยไปนรกซะ
<laughs>
ฝากสอนต่อให้ได้ไปนรกซะฆ่ากูต่อหน้าพี่บิ๊กเลย
เต็มกา
ปิดไหมผีเหลือคนหนึ่งแล้วทุกคน ผมว่าอีกคนหนึ่งไม่รู้ว่ะหรือว่าผมจงใจเจาะแต่เพื่อนผมวะทุกคนอย่าเดินตามกูนะ โอเคออกซิเจนเมื่อกี้นี้ถ้าที่อยู่เมื่อกี้นี้ไม่น่าจะใช่นะครับทุกคนน่าจะเป็น เดี๋ยวแป๊บนึง <coughs> มึงไปทำ quest ออกซิเจนกันดิ ไอ้บอสก็ไม่น่าจะใช่นะโอเค
โอ้
ห้องไหน
ก่อนที่จะถึงห้องออกซิเจนอ่ะด้านขวา
ไอหนึ่งไอ้เหี้ย
กูคิดว่าไอ้หนึ่งกูคิดว่าไอ้หนึ่ง กูคิดว่าไอ้หนึ่งกูคิดว่าไอ้หนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้ที่นี้อยู่กัน3 คนกูคิดว่าไอ้หนึ่ง 100%
โตเต็มกราฟ
เอา
ไปนรกใต้ตอแหล
ใช่ป่าวะใช่หนึ่งป่าวะ
พูดได้ไงอ่ะ
เฮ้ยหลุยตายแล้วอย่าพูดดิ
ไม่มันเลย
หลายรอบแล้ว
ไอ้หลุยหลายรอบแล้ว เอายศออกก่อน
เต็มกราฟ เรียบร้อยเย้
ไม่ไอ้หลุยพูดมั่วตลอดเลยอ่ะ
โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ